สวัสดีครับ ตอนแรกนึกว่าวันนี้จะมาไม่ได้นะเห็นน้ำท่วมใหญ่กันเลยนะครับ แสดงว่าปทุมธานียังยังไม่โดนอะไรเท่าไหร่นะ เมื่อวานผมอยู่ที่จังหวัดน่าน ที่น่านเขาบอกปีนี้ไม่รู้ว่าโชคดีโชคร้ายเนาะไอตอนเขาโดนท่วมคนอื่นไม่โดนเนาะปีนี้เขาโดนสามรอบนะ แต่คนอื่นเขาโดนหนักนี่น่านไม่โดนเลยนะ น้ำนี่ปกติเลยพายเรือกันสนุกสนานเลย เห็นไหมโลกมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่เราคาดไม่ถึงเยอะไหม ไอ้ที่ที่เขาบอกยังไงก็ต้องโดนนะถ้ามีน้ำท่วมเมื่อไหร่เขาต้องโดนเขากลับไม่โดนนะไอ้ที่ที่ไม่เคยโดนน้ำท่วมหนักๆกลับโดนหนักนะเออโลกเป็นอย่างนี้แหละฮะโลกเปลี่ยนไปพอโลกมันเปลี่ยนไปก็ต้องมาถามนะเออแล้วอยู่กับโลกที่เปลี่ยนไปยังไงก็เลยต้องมาพูดเรื่องนี้ การสร้างความสุขในองค์กร วันนี้ความสุขในองค์กรเนี่ยไม่สร้างก็ไม่ได้แล้วจริงไหมครับ ลองหันซ้ายหันขวาแล้วดีบางทีเรารู้สึกเอ้ย บางทีเรารู้สึกเราเด็กลงกับเราแก่ขึ้นนะครับ หรือเราเท่าเดิม คือเราหันซ้ายไปเจอคนข้างๆเนี่ยบางทีเรารู้สึกเราอายุขึ้นเลยใช่ไหม หันขวาไปเจออีกคนนึงกลับเรากลับรู้สึกอายุน้อยเลยนะ หรือมองไปข้างหน้าเรารู้สึกเออรุ่นเดียวกับเราทั้งหมดเนี่ยฮะผมกำลังจะมาชวนกันคุยเรื่องคน เขาบอกองค์กรแห่งความสุขเนี่ยเป็นองค์กรที่ไม่ได้หมายถึงว่า ตัวองค์กรมีความสุขนะครับ เขาบอกคนในองค์กรมีความสุขและความสุขนั้นเผื่อเผื่อแผ่ไปถึงงานในองค์กรและไปถึงนะฮะคนที่รับผลของงานในองค์กรผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วกันมันมี keyword อยู่ประมาณสามตัวนะฮะในเรื่องคำว่า Happy แปด Workplace keyword คำแรกคือความสุขแปดประการซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังมันเป็นยังไง keyword ที่สองคือ work งานวันนี้มันจะเป็นยังไงพรุ่งนี้จะเป็นยังไง มันไม่เหมือนอดีตแล้วครับคำว่างาน วันนี้ใครบอกว่าไปบอกเจอน้องรุ่นใหม่ในที่ทำงานบอกรู้ไหมทำงานเนี่ยมันต้องทุ่มเทเสียสละยอมตายคางาน มันมองหน้าเราด้วยความชมเชยหรือว่าดูถูกครับ มันจะมองหน้าพวกเราแล้วด้วยการอะไรโอ้โหพี่ช่างเป็นคนที่เสียสละหรือว่าพี่ช่างโง่จังเลย เห็นไหมมันเปลี่ยนไปแล้วฮะโลกกำลังเปลี่ยนเนี่ยคำว่างานคำเดียวในนิยามของแต่ละคนก็มีความหมายเหมือนกันอีกคำหนึ่งคำว่า place สถานที่ บางคนบอกที่ทำงานคือที่บ้าน บางคนบอกบ้านก็คือบ้านที่ทำงานก็ที่ทำงานเปลี่ยนอีกแล้วไหมฮะ แล้ววันนี้เนี่ยไอ้คำสามคำที่ผมกำลังมาชวนกันคุยเนี่ยนะเรื่องความสุขนะในที่ทำงานเนี่ย ความหมายมันเปลี่ยนจากอดีตสิ้นเชิงเลย ทำยังไงอยู่กับมันนะครับเริ่มต้นง่ายๆเนี่ยเขาบอกการเปลี่ยนแปลงจากปัจจุบันสู่อนาคตกับเรื่องต้องทำไมต้องสร้างองค์กรแห่งความสุขที่เป็นคำถามสองคำเอง อดีตคืออะไรปัจจุบันและอนาคตจะเป็นไงกับอีกเรื่องง่ายๆคือแล้วทำไมต้องเป็นองค์กรแห่งความสุขทั้งหมดนี้มันเรื่องคำถามง่ายๆว่าวันนี้โลกมัน globalization บางคนบอกว่าผมเมื่อกี้ท่านหนึ่งจากไทยนะที่บอกผมออกไม่ได้แต่ผมก็ยังโดนเรื่องแรงงาน เคยนะเคลื่อนย้ายใช่ไหมตัวบริษัทผมไม่สามารถไปค้าขายกับอะไรต่างประเทศได้เพราะผมเป็นไลเซนส์แต่ลูกน้องที่ทำงานผมมีโอกาสที่จะไปทั่วโลกได้มากขึ้นเห็นไหมไม่เกี่ยวยังเกี่ยวเลยเห็นนะ หรือวันนี้เรารู้สึกเอ๊ะวันก่อนผมไปอตกถ้าท่านใดมีโอกาสไปอตกท่านจะพบว่าวันนี้อตกถูกครอบครองด้วยคนต่างชาติหมดแล้วนะ หมายถึงคนที่ค้าขายกับเราเนี่ยเป็นพม่าหมดเลย นั่นหมายถึงตลาดอตกที่เป็นตลาดอันดับหนึ่งของประเทศไทยในเรื่องอะไรฮะ สินค้าชั้นหนึ่งนะในเรื่องตลาดวันนี้ไม่ใช่คนไทยเป็นเจ้าของก็จริงนะแต่ผู้เขาเรียกผู้ปฏิบัติการตัวจริงเนี่ยไม่ใช่คนไทยเลยนะ พูดไม่ชัดสักคนเลยครับ บอกสี่สิบมันบอกเก้าสิบ พูดเก้าสิบเราได้ยินว่าสี่สิบเออมันทำให้เราได้ยินเก้าสิบเป็นสี่สิบได้เก่งมากหรือว่าเราหูไม่ดี งั้นวันนี้คุณเดินแค่อตกนะซึ่งเป็นหัวใจนะของคนกรุงเทพนะหมายถึงถ้าคนที่คุณต้องการไปซื้อสินค้าที่เขาเรียกค่อนข้างจะจะดีหน่อยเนี่ย มันไม่ใช่คนไทยครอบครองแล้วครับ บริหารจัดการให้คนต่างชาติไปหมดแล้วงั้นเรื่องนี้มันเกิดว่าเรื่องมันเป็น globalization นะและที่สำคัญวันนี้ละปีห้าแปดหลายๆท่านพูดเรื่อง AEC เนี่ยท่านรู้ไหมฮะ AEC จะกระทบเราเยอะไหม โดนฮะ AEC จะโดนอยู่สี่เรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่องฮะเศรษฐกิจนะเรื่องการเมืองเรื่องสังคมเรื่องวัฒนธรรมสี่เรื่องนี้เขาเรียกเสาสี่เสาเนี่ยซึ่งจะต้องเกี่ยวกันโดยตรง สังเกตดีๆนะฮะ ปีห้าแปดเนี่ยประเทศไทยจะเล็กมากเลยนะครับถ้าเทียบกับคำว่าภูมิภาค หมายความว่าไงฮะ คนไทยหกสิบห้าล้านคนเนี่ยเรามีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของภูมิภาคนี้จริงไหมครับ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านตีไปหกร้อยล้านอ่ะอีกสามปีก็คงประมาณหกร้อยล้านคนเนี่ยประเทศไทยมีคนหกสิบห้าล้านคนมีคนแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะ งั้นวันนี้เราเล็กลงเลยนะผู้ประชากรแรงงานจากจากปัจจุบันเรามีสามสิบกว่าล้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดประชาคมเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะมีประมาณอะไร สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานของภูมิภาคเนี่ย เราเล็กลงหมดเลยนะ แต่คำถามเล็กแล้วจะอยู่รอดแต่อยู่ยังไง เนี่ยครับโจทย์ท้าทายพวกเรามากเลยอยู่ที่คนครับ ในอาในอาในอาเซียนเนี่ยเราก็มีประเทศหนึ่งครับที่มีคนอยู่แค่สี่ล้านคนคือสิงคโปร์อ่ะ แต่ขนาดเศรษฐกิจมันไม่ได้ด้อยกว่าเราเท่าไหร่เลยนะ คำถามเพราะอะไรนะเพราะเขาใช้คนสามล้านกว่าคนเนี่ยบริหารสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจสิงคโปร์ แต่เรามีอยู่หกสิบกว่าล้านคนเนี่ยเรายังไม่สามารถจะใหญ่กว่าเขาได้ยี่สิบเท่าตามสเกลประชากรเลยแปลกใจไหม งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยมองไปกัมพูชาเนี่ยกัมพูชาเนี่ยอายุเฉลี่ยของคนเขาประมาณกี่กี่ปีรู้ไหมฮะ อายุเฉลี่ยคนในประเทศเขาอายุประมาณกี่ปีทราบไหมครับ เอาทั้งหมดแล้วมาหาประมาณเจ็ดล้านเนี่ย ยี่สิบปี ของไทยสามสิบกว่าปีสามสิบสามปี พม่านี่นะมีคนอยู่สี่สิบกว่าล้านคนเนี่ยพม่าอายุเฉลี่ยแค่ยี่สิบเจ็ดปี ในภูมิภาคนี้นะมีอยู่สองประเทศที่เกินสามสิบปีคือไทยกับสิงคโปร์ สิงคโปร์อายุเฉลี่ยสามสิบแปดไทยสามสิบสาม เอาคนทั้งประเทศมาหารอายุกันเลยนะมารวมอายุแล้วหารจำนวนประชากรเนี่ย ฟิลิปปินส์หนึ่งร้อยล้านคนอายุเฉลี่ยยี่สิบสี่ปีครับ เวียดนามแปดสิบเก้าสิบล้านคนอายุเฉลี่ยยี่สิบห้า ยี่สิบหกปี อินโดนีเซียสองร้อยสี่สิบล้านคนอายุเฉลี่ยคือยี่สิบสี่ปีครับ หมายถึงในภูมิภาคที่สิงคโปร์ไทยแก่ที่สุด หมายถึงจำนวนประชากรเลยนะฟังแล้วตกใจเนี่ยผมเนี่ยค่อนข้างตกใจกับตัวเลขพวกนี้หมายความว่าเราเนี่ยอายุมากกว่าเขาสิบปี หมายถึงว่าประเทศอื่นเนี่ยเขาพร้อมจะพัฒนาเรื่องคนได้ดีกว่าเราจริงไหมเพราะเขามีเวลามากกว่าเราสิบปี และเราอ่ะ จะไปสู้กับเด็กที่อายุน้อยกว่าสิบปีได้ไงก็ต้องเพิ่มขีดความสามารถของคนไงเนี่ย ที่มาขององค์กรแห่งความสุขจริงๆก็คือวันนี้เรื่องคน คนวันนี้ไม่ได้มีอยู่คนเดียวแล้วมันมีอยู่คนละสี่แบบ สี่แบบเนี่ยแบ่งตามวัยดูดีๆให้ที่ผมถามคำถามแรกอ่ะ ข้างซ้ายวัยอะไรเราวัยอะไรข้างขวาเราวัยอะไรข้างหน้าข้างหลังเราวัยอะไรเชื่อผมไหมฮะโอกาสเจอวัยเดียวกันเนี่ยน้อยลงยกเว้นว่าคุณเนี่ยมาด้วยกันแล้วเป็นวัยเดียวกัน แล้วเวลาองค์กรมาถามผมเรื่ององค์กรแห่งเมื่อกี้มีคนไม่ได้หลายๆท่านยังไม่ได้คำถามนี้เลยนะ องค์กรแต่ละองค์กรเนี่ยเริ่มต้นจะทำ Happy Workplace สิ่งแรกต้องทำคือกลับไปถามว่าอายุเท่าไหร่ ผู้ชายผู้หญิง บางองค์กรเนี่ยนะอายุเฉลี่ยยี่สิบปีผู้หญิง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องสร้างองค์กรแห่งความสุขของคนอายุยี่สิบปีและเป็นผู้หญิง ไม่ใช่ผู้บริหารอายุสี่สิบห้าปีห้าสิบปีจะทำองค์กรแห่งความสุขอย่างที่อยากต้องการทำผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว เพราะคุณกำลังทำกับคนส่วนใหญ่ขององค์กร คุณต้องมองไปอีกห้าปีว่าคนอายุยี่สิบจะเป็นยี่สิบห้าคุณจะต้องเตรียมการอะไรให้เขาเช่นเขามีโอกาสเป็นแม่คนสิ่งที่คุณต้องได้ก็คือทักษะครอบครัว ทักษะการบริหารทางการเงินเพราะทั้งหมดจะกลับมาในเรื่องเพิ่มผลผลิตขององค์กรเพราะเขาพร้อมที่จะทำงาน เห็นไหมแค่พูดเรื่องเพศกับเรื่องวัยเนี่ยโอ้โหมันคิดเรื่อง Happy Workplace ได้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเพราะนี่คือความจริงครับเรากำลังทำกับคนและคนสี่ยุคเนี่ยไม่รู้ท่านอยู่ยุคไหนก็เอาดูกันเองนะแต่ยุคสุดท้ายยังไม่มาทำงานกับเราครับไม่ใช่ยุคสุดท้ายยุคน้อยที่สุดอายุน้อยที่สุดคือยุค C หรือ Z เนี่ย ถ้ามันอีกสิบ ยี่สิบปีเขามาทำงานกับเราท่านรู้ไหมว่ามันเป็นคนยังไงอ่ะ ไอเด็กที่โตมากับสมาร์ทโฟนเอานิ้วกรีดกรีดกรีดเนี่ยเจอหน้าท่านมันกรีดเลยนะ รุ่นผมเนี่ยเจอแล้วกด รุ่นหลังมันเจอแล้วกรีด กดกับกรีดไม่เหมือนกันนะครับงั้นคนที่คิดด้วยการเรื่องกระบวนการกดกับการกรีดก็ไม่คิดเหมือนกันครับ คุณกำลังจะเจอสิ่งที่น่ากลัวหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่คุณเตรียมรับมาหรือยังงั้นองค์กรบริหารตามวัยครับ อย่างองค์กรราชการเนี่ยท่านรู้ไหมอายุเฉลี่ยสี่สิบขึ้นหมดเลย ทุกหน่วยงานอายุเฉลี่ยคือสี่สิบโดยส่วนใหญ่ บางบางอะไรบางรัฐวิสาหกิจเนี่ยสี่สิบสี่ สี่สิบห้านั่นหมายถึงว่ารัฐวิสาหกิจที่อายุเฉลี่ยสี่สิบสี่ สี่สิบห้ามันจะแข่งกับโลกได้ไงถ้ายังคิดแบบคนอายุสี่สิบสี่ สี่สิบห้าอยู่ไม่ใช่ว่าเราผิดนะแต่หมายความว่าเรากำลังจะลดความท้าทายเราอย่างโดยโลกไม่รู้ตัวไง แล้วเราต้องหาอะไรอุปนิสัยที่เหมาะสมของเราให้เจอก็คือตัวตนเราให้เจอว่าเฮ้ยตอนนี้เราเป็นใครแล้วที่เราจะเจอคืออะไรเราถึงเตรียมองค์กรแบบนั้นโดยเตรียมที่คนของเรานะครับและคนสี่ยุคสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้คือนี้นะฉัน วัยที่ต่างกันปัญหาวิธีคิดการใช้ชีวิตการทำงานที่ไม่เหมือนกันเลยงั้นผมถึงเรียกโครงการว่าองค์กรแห่งความสุของค์กรที่กลับมาสนใจว่าคนเป็นใคร ผู้ชายผู้หญิงวันนี้แค่เพศชายหญิงยังเครียดเลยเนาะ บางองค์กรนี่นะทั้งองค์กรเนี่ยเนี่ยมีบางองค์กรนี่นะผู้ชายทั้งบริทั้งบริษัทเป็นชายจริงอยู่สองคน ที่เหลือไม่ใช่อย่างเงี้ย บริหารแบบเดียวกันได้ไหมกับอีกบริษัทนึงที่ผู้หญิงหมดก็ไม่ได้จริงไหมครับ นั่นคือว่าองค์กรแห่งความสุขคือองค์กรที่หาตัวเองให้เจอว่าเป็นใครแล้วต้องบริหารคนในองค์กรยังไง และสิ่งสำคัญต่อมาคือไอ้คำว่าช่องว่างระหว่างวัยเนี่ยปัญหาใหญ่มันคืออะไรว่านอกจากคิดไม่เหมือนกันคือวิธีสื่อสารก็ต่างกัน เด็กคนนี้กับคุณยายคนนี้เนี่ยคุณยายพูดภาษาทิเบตได้แต่เด็กพูดไม่เป็นนะครับ เพราะวัยนี้ยังพูดไม่ได้คำถามแรกสองคนนี้คุยกันแบบไหน ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องเขาเรียกการสื่อสารไม่ได้ก็เป็นช่องว่างระหว่างวัยแล้ว แล้วองค์กรวันนี้เจอเรื่องนี้เยอะไหม องค์กรวันนี้ผมบอกเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่องค์กรหรอกในครอบครัวในโรงเรียนในทุกที่ที่มีคนต่างวัยคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะไม่รู้ว่าคุยกับใครอยู่ ผม คุยกับเด็กแต่ผมคิดว่าเด็กรู้เท่าผมจบตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเพราะผมจะใช้ภาษาที่ผมคิดว่าคุยกันรู้เรื่องโดยวัยของผม แล้วทำไมต้องไปเรียนภาษาเด็กแล้ววันนี้เด็กเองก็ต้องมาเรียนภาษาผม ถึงจะอยู่กันได้จริงไหมฮะ มันต้องอะไรฮะ พบเขาเรียกมีจุดร่วมไม่ใช่ คนละฝั่งเลยถ้าคนละฝั่งในองค์กรพังทุกองค์กรแล้วสิ่งต่อมาคือคำว่าช่องว่างระหว่างวัยมันทำให้ว่าเมื่อเกิดเรื่องเศรษฐกิจการเมืองสังคมสิ่งแวดล้อมที่วันนี้มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วและซับซ้อนมากจริงไหมครับ คนมันเลยคิดไม่เหมือนกันนี่ครับ คนวัยหนึ่งไม่เคยมีประสบการณ์อะไรบางอย่างไม่มีอะไรเลย คนอีกวัยหนึ่งไอเนี่ยมีมากเลย แค่สองอย่างนี้ต่างกันไหมครับไม่มีกับมีมาก แล้วเห็นไหมฮะวันนี้เรากลับมาพูดเรื่องมุมมองของการคิดการอยู่รวมกันของคนในองค์กรหรือในสังคมเดียวกันทุกเรื่องเลย ทั้งหมดนี้ฮะเป็นตัวเพิ่ม productivity ขององค์กรครับเพราะมันทำให้ระบบเราชัดขึ้นระบบเรานิ่งขึ้นระบบเราสามารถเดินไปได้ไกลขึ้นแล้วสามารถต่อสู้กับโลกใบใหม่ได้ นี่เรากำลังสร้างทัศนคติหรือมุมมองใหม่ให้คนในองค์กรให้เกิดขึ้นจริงๆเรื่องต่อมาสำคัญมากเลยคือว่าทั้งหมดที่ผมพูดมาทำไมต้องกลับมาทำกับคนเราต้องการคำเดียวอยู่รอด องค์กรไหนไม่ต้องการคำนี้บ้างครับ บ้านไหนไม่ต้องการคำนี้บ้างครับใครไม่ต้องการคำนี้ในชีวิตบ้างครับ มีคนบอกผมว่าโอ้ชีวิตผมไม่ต้องสนใจเลยผมมีความสุขดีแล้วที่คุณมีความสุขเนี่ยเพราะคุณรอดแล้วนะคุณรู้ตัวเปล่า ถ้าคุณยังไม่รอดคุณมาบอกผมว่าคุณมีความสุขคุณโกหกตัวเองนั่นแหละ คนที่น้ำกำลังจะท่วมจมูกแล้วบอกฉันมีความสุขจังเลยที่กำลังจะตายเนี่ยมีกี่คนในโลกครับ นั่นองค์กรก็เหมือนกันเราอยากให้คนทุกคนพร้อมที่จะสู้กับความจริง ฉะนั้นคุณต้องใส่ความอยู่รอดให้เขาอยู่รอดได้อะไรฮะความคิดแล้วสร้างให้กลายเป็นกระบวนการหรือการกระทำร่วมกันให้ได้ ไอ้คำว่า teamwork teamwork ที่เราอยากจะทำมันเยอะแยะไปหมดเลยเคยบอกไหมมีไปทำไมทีมเวิร์กอ่ะ มีเพื่อให้ทุกคนรอดไง นักฟุตบอลนี่นะของบางกอกกล๊าสเนี่ยถ้าแข่งเมื่อไหร่ก็แพ้เนี่ยใครไม่รอดครับ สยามเนี่ยตายคนแรกเลย ถ้าคุณคือผู้อำนวยการเนี่ยคุณไปคนแรกเลยจริงไหมเพราะว่าคนที่ไม่รอดเป็นคนแรกคืออะไร ผู้ที่รับผิดชอบสูงสุดจริงไหม เห็นไหมเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆแต่เราลืมคิดว่ามันคือเรื่องเดียวกัน นั้นความสุขกับความอยู่รอดเนี่ยมันมีเส้นแบ่งอยู่เส้นเดียวเขาเรียกเส้นยาแดงผ่าแปด มันบางมาก เมื่อรอดก็สุข ไม่รอดก็ทุกข์ ทุกข์เพราะไม่รอดสุขเพราะรอดแล้วจบง่ายดีไหมฮะแต่ทั้งหมดเนี่ยทำยังไงให้รู้ว่ารอดอ่ะแล้วต้องรอดอ่ะ ต้องสร้างวิธีการคิดบางอย่างครับนั้นความอยู่รอดเริ่มต้นคือเมื่อคนมันต่างกันเยอะๆเราต้องการอยู่รอดร่วมกันคุณต้องเริ่มใช้สิ่งที่เรียกว่าเหตุผลจริงไหมฮะ คุยกับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยใช้อำนาจได้ไหม สั่งได้ไหม ใครสั่งลูกตัวเองได้บ้างยกมือขึ้นดิเอาแบบจริงๆนะอย่าโกหกตัวเองนะ มันบอกครับพ่อครับแม่แต่มันไม่ทำเลยตกลงใครผิดเนี่ย เกิดขึ้นทุกบ้านทุกวันนะและเหตุผลต้องมาก่อนสิ่งที่เรียกว่าอำนาจ ต่อมาที่สำคัญคือต้องมีธงร่วมกันว่าต้องอยู่ให้ได้แม้แตกต่างกันจริงไหมครับ ถ้าคุณไม่มีธงนี้นะครับคุณสร้างองค์กรแห่งความสุขไม่ได้หนึ่งคุณจะไม่อยากอยู่กับคนที่แตกต่างจากคุณ แล้วคุณจะให้คนที่อื่นที่แตกต่างคุณเป็นเหมือนคุณคำถามเป็นได้จริงเหรอ ผู้ชายนะผมว่าผมเป็นผู้บริหารที่เป็นผู้ชายเนี่ยผมมีลูกน้องส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเนี่ย คุณว่าบริหารยากไหม ผมจะให้ผู้หญิงลุกขึ้นมาใส่กางเกงทำงานเหมือนผมได้ไหมถ้าเขายังต้องใส่กระโปรงกับผ้าถุงอยู่อ่ะ นั่นเห็นไหมมันมีความต่างอยู่ในตัวเองเสมอครับเราจะบริหารความต่างนั้นยังไงนั่นแหละคือความท้าทายนะครับนั้นต้องอยู่ได้แม้แตกต่างกันแล้วเรื่องนึงต้องเชื่อให้ได้ว่าทุกอย่างที่พูดมาไม่มีอะไรทำไม่ได้เป็นไม่ได้เพราะทุกอย่างมนุษย์ทำได้หมด เขาเรียก man-made สร้างได้หมด man-made คืออะไร แล้วพูดคำนี้ว่าวันนี้เราอยากมีวัฒนธรรมองค์กร วัฒนธรรมองค์กรใครสร้างครับมนุษย์ไหม คนป่ะ องค์กรมันสร้างวัฒนธรรมได้ไหมครับ ใครบอกว่าองค์กรสร้างวัฒนธรรมได้ผิดนะฮะ องค์กรในมิติของผมเนี่ยเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะฮะถ้าไม่มีคนในองค์กรนั้น และตัวองค์กรมันคือเป็นนะนามธรรมที่เราสมมติขึ้นมาว่านี่คือบริษัทหนึ่งสองสามสี่คนในองค์กรต่างหากนั่นที่คือตัวแทนบริษัทจริงๆงั้นสิ่งที่ท้าทายวันนี้ก็อีกเรื่องนึงก็คือว่าคุณเชื่อคำนี้ไหมมนุษย์ทำได้ มนุษย์สร้างได้สร้างด้วยมนุษย์ทำด้วยมนุษย์ผมยกตัวอย่างนะสิบเอ็ดมีนาสองพันสิบเอ็ด โลกทั้งโลกตะลึงสิ่งที่เรียกว่าคิวของญี่ปุ่น การแก้สถานการณ์หลังสึนามิของญี่ปุ่นการปรับตัวของคนญี่ปุ่นการไม่ตีอกชกลมไม่โวยวายไม่ทำให้ตัวเองต้องทุกข์มากขึ้นของคนญี่ปุ่นมันเกิดได้ไงครับ เขาสร้างมา แล้วเขาสร้างมากี่ปีสาม generation หมายถึงว่าวันนี้เนี่ยคนญี่ปุ่นสาม generation คือเด็กวันนี้ผู้ใหญ่วันนี้ผู้สูงวัยวันนี้ถูกสอนเรื่องนี้มาเหมือนกันครับ การเตรียมตัวรับสึนามิ และมีหัวใจร่วมกันคือพวกเราต้องรอดไม่ใช่เรารอดคนเดียวนะพวกเราต้องรอดหมายถึงว่าเมื่อเกิดเหตุหายนะอุบัติภัยหรือว่าภัยธรรมชาติใหญ่ๆเนี่ยคนญี่ปุ่นทุกคนต้องรอดคุณหนึ่งเห็นภาพเลยฮะหลุยส์วิตตองที่โตเกียวปิดไฟ รถไฟฟ้าหยุดวิ่งคนเดินเอาทั้งหมดเกิดจากการที่พวกเราต้องรอดคำนี้คำเดียวเลย เพราะถ้าเกิดว่าพวกเราต้องรอดสุดท้ายมันคือชาติรอด พอชาติรอดทุกคนรอดมากขึ้นไงแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดหายนะปุ๊บแล้วทุกคนบอกฉันต้องรอดคนเดียวเชื่อไหมจะมีคนตายมากกว่านี้อีกเป็นแสน เรื่องพวกนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยฮะดูสึนามิที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีสองพันหกบ้านเราเนี่ยที่อาเจที่อะไรต่างๆมันทำไมแตกต่างกับญี่ปุ่นน่ะ ญี่ปุ่นนี่มีนิวเคลียร์ตามมาด้วยนะ ตกใจว่านิวเคลียร์ทำไมญี่ปุ่นประเทศอื่นบอกญี่ปุ่นจัดการไม่ได้หรอกญี่ปุ่นแย่ญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นบอกเดี๋ยวกูจัดการให้ดูเองอ่ะ หกเดือนต่อมาญี่ปุ่นมัน control ทุกอย่างได้หมดอ่ะ ทั้งหมดมัน man-made ฮะ แล้วมันมีประเทศไหนนะที่วิศวกรโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์รู้สึกว่าหน้าที่ของฉันที่จะต้องไปตายอ่ะเพื่อจะ shutdown อ่ะ รับสมัครมาสมัครสามร้อยอ่ะเพื่ออะไรไปตายอ่ะในห้องนี้ใครไปบ้างครับ รับสมัครเพื่อไปตายครับแต่นั่นคือการทำหน้าที่ถามว่าเรื่องพวกนี้มันจิตสำนึกต้องสร้างครับ ต้องสร้างหมดครับว่านี่คือหน้าที่ของเราภารกิจของเราถ้าเราทำนี่คือการทำหน้าที่สูงสุดเพื่อคนทั้งชาติคนทั้งโลกโหเรื่องพวกนี้มันเกิดไม่ได้หรอกครับ มันไม่มีใครบรรลุหรอกครับมันต้องสร้างทั้งนั้นแหละครับ งั้นญี่ปุ่นถ้าใครมีโอกาสไปอยู่ญี่ปุ่นจะพบว่าญี่ปุ่นสร้างวัฒนธรรมหลายๆอย่างของความเป็นญี่ปุ่นให้อยู่รวมกันได้อย่างมีความสุข งั้นญี่ปุ่นจะเป็นคนที่ขี้เกรงใจถ้าจริงๆก็อาจจะเหมือนเราหมดทุกอย่างเลยก็ได้นะ แต่สังคมเขาบังคับให้ว่าทุกคนจะต้องสร้างวิธีคิดแบบนี้จิตสำนึกแบบนี้เด็กญี่ปุ่นนี่นะฮะเด็กประถมเนี่ยจะกินข้าวเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าพ่อแม่หาให้กินนะครับต้องไปหาเองนะ เด็กคนนี้จัดเก้าอี้เด็กคนนี้จัดห้องเด็กคนนี้ไปเอาอาหารเด็กคนนี้เสิร์ฟอาหารเด็กคนนี้เอาคือเอาของไปล้างทุกอย่างถูกกระบวนการสอนมาเพื่อกลับมาทำงานคำว่าทีมเนี้ย ของเราบอกอยากเป็นทีมวัยขนาดเราเนี่ยจบมหาลัยมาเนี่ยไม่เคยมีใครสอนเลยยี่สิบกว่าปีมาถึงให้เป็นทีมปุ๊บเนี่ย ฝันไหมฮะ หวังเกินไปเปล่า หวังสูงไปไหม เหมือนที่หวังว่าจะให้บริษัทหาเมียคนแรกให้อ่ะ หวังสูงไหมเปล่า เดี๋ยวต่อมาต้องหาสามีคนแรกให้แล้วคุณว่าหาเมียคนแรกกับสามีคนแรกใครยากกัน โอ้นะมันต้องมีคำถามเนาะหนึ่งสามีเริ่มหายากขึ้น จริงป่ะครับ เพราะว่าวันนี้เห็นเห็นแบบโหแมนมากเลยอ่ะพอจะแต่งงานไปปุ๊บถอยดีกว่า เพราะเขาไม่ต้องการผู้หญิงไงเขาอยากได้ผู้ชายมากกว่าเห็นแล้วโลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนั้นคิว แล้วคิวเขาเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเด็กสตรีคนชรามาก่อนไม่เกี่ยวนะฮะเด็กยืนต่อแถวได้สตรียืนต่อแถวได้คนชรายืนต่อแถวได้กี่ชั่วโมงถ้าเขายังคิดว่าเขาต่อแถวได้ก็ต่อแถวไป นี่คือการจัดการเพื่อความอยู่รอดนะไม่ใช่ว่าสามคนนี้ต้องผ่านหมดเลยนะไม่ใช่นะสังคมก็สอนไม่ได้ว่าถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่รอดคุณจัดการตัวเองได้คุณก็อยู่ต่อไปก่อน ไม่ได้ให้ช่วยตัวเองกลับไปคำพระพุทธเจ้าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไงเขาสอนขนาดนั้นน่ะ งั้นเห็นไหมทุกคนไม่ว่าตีออกชมรมว่าเป็นภาระน้อยมากแต่คนส่วนใหญ่บอกฉันจัดการตัวเองได้ เขาสอนหมดครับ แล้วต่อมาดูรูปนี้ฮะเข้าแถวโทรศัพท์บ้านเราเป็นไงตบตีอยู่หน้าโทรศัพท์ไม่ได้โทรทุกคนนะกำลังตบตีกันอยู่เพื่อจะเข้าแถว ใครจะมาก่อนมาหลัง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือว่า อาหารไม่ต้องมีใครมาถือไม้ตะพดคอยตีไม่ต้องมีตำรวจมาคอยชี้ว่าเอากี่อันกี่อันเขารู้เลยว่าเขามีสิทธิ์คนละเท่าไหร่แล้วก็ไปตามสิทธิ์ของเขาจบ เรื่องพวกนี้เกิดเองไหมฮะ องค์กรเนี่ยอยากมีคนแบบนี้ไหมมีระเบียบวินัยเนี่ยอยากใช่ไหมคุณรู้ไหมต้องสร้างกี่ปี ห้าสิบห้าถึงสิบปีอ่ะบอกเขาจะรู้ระเบียบวินัยอ่ะแล้วองค์กรมาถึงปุ๊บคุณเป็นคนที่มีระเบียบวินัยทันทีคุณโชคดีว่ะอย่างนั้นเนี่ยแต่มันมีหนึ่งในสิบอ่ะ อีกเก้าคุณต้องสร้างไง เพราะสังคมไทยเราไม่เคยสร้างไง แล้วสิ่งพวกนี้เนี่ยมันกลับมาเป็นปัญหาในการเพิ่มผลผลิตหรือจัดการองค์กรแนวใหม่ของเราหมดเลย แล้วสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเรื่องสำคัญต่อมาคือภาพนี้สำคัญมากครับ สึนามิทำให้คนตะลึงว่ามันคิดอะไรกันไว้สองคนนี้